วันนี้เราจะพาไปที่คาเฟ่แห่งหนึ่งที่ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าตั้งอยู่กลางกรุงเทพย่านสุขุมวิทนี่เอง ที่นี่เป็นคาเฟ่สไตล์ไต้หวัน ท่ามกลางสวนต้นไม้ที่บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ มีสัตว์น่ารักน่ารักให้ได้แวะมาทักทาย ทั้งเต่าทั้งนกยูง แล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆให้ได้ร่วมสนุกกันทุกเดือนด้วยนะ ที่นี่คือ ThaiWan Café ตั้งอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์ 26 เข้ามาสุดซอยเลยค่ะ ภายในร้านเนี่ยมีที่ให้นั่งทั้งโซน indoor และ outdoor เลย ในโซน indoor เนี่ยบรรยากาศน่ารักและอบอุ่นเลยนะ มีการดัดแปลงใช้จักรเย็บผ้ามาทำเป็นโต๊ะนั่งทานอาหาร มีเกมให้นั่งเล่นระหว่างรออาหาร และภายในร้านมีมุมขายสินค้าน่ารักน่ารักจากไต้หวันด้วย เมนูอาหารมีให้เลือกหลากหลายรายการเลยนะ และแน่นอนว่ามาคาเฟ่สไตล์ไต้หวันเนาะต้องชิมชาของเขา ซึ่งที่นี่มีชาให้เลือกหลายชนิดขึ้นอยู่กับความชอบเลย ส่วนเราเนี่ยสายชานมอยู่แล้ว ครั้งนี้เลยสั่งเป็นชานมไต้หวัน brown sugar แบบ original มา ชาเขาหอมแล้วก็หวานกำลังพอดี รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ แล้วก็สั่งเค้กไข่ไต้หวันของโปรด หอมนุ่ม ละมุนลิ้น อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยช่วงนี้เขามีนิทรรศการ Leave Me Here พักใจไว้ในสวน เลยชวนลูกมา DIY เค้กกระถางดอกไม้กัน ให้เข้ากับบรรยากาศงานนิทรรศการของเขาเลยทำเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาออกมาน่ารักเลยนะ แถมยังอร่อยด้วย ไปที่โซน outdoor กันบ้าง ชอบบรรยากาศโซนนี้มาก เขาจัดสวนได้สวยแล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นเลย มีที่นั่งให้เลือกนั่งได้หลายจุดนะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วย แล้วเราชอบที่นี่ตรงที่มีสกายวอล์กผ่านต้นไม้ ให้เราได้เดินชมสวน ชมบรรยากาศร้าน หรือจะเลือกมานั่งทานอาหารกันข้างบนนี้ก็ได้ แล้วที่เห็นก้มๆมองดูใบอะไรบางอย่างในมือเนี่ย คือเรากำลังหาต้นไม้อยู่นะ ช่วงนี้เขามีเกมให้เล่น โดยการเลือกสุ่มแผนที่ขึ้นมา แล้วทำภารกิจตามหาต้นไม้ต่างๆ ตามแผนที่ให้เจอ ถ่ายรูปให้ครบ แล้วนำไปแลกของรางวัลน่ารักน่ารักกลับบ้านได้เลย เดินไปเรื่อยๆ ตรงอาคาร White Space ตรงเนี้ยเขาก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปงานฝีมือต่างๆ ให้เลือกทำเพลินๆ ในระหว่างที่มาพักใจกันด้วยนะ ทั้งวาดรูประบายสี paint รูปปั้นน้องเสือที่จะมีเพียงลายเดียวในโลก หรือจะเป็นกิจกรรมตกแต่งแก้วน้ำ แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น 2 ก็จะมีสินค้าให้เลือกซื้อกันหลายอย่างเลย ทั้งสินค้า handmade สินค้าพื้นเมืองจากทางไต้หวันไม่ว่าจะเป็นของใช้ หรือขนมจากเมืองไถตง มีให้ทดลองชิมด้วยนะ แล้วก็มีสินค้าจำพวกชาประเภทต่างๆ ให้เลือกซื้อด้วย ใครที่ชอบดื่มชาเนี่ยพลาดไม่ได้เลย สินค้ามาจากไต้หวัน 100%แล้วก็ยังมีสินค้าพวกเครื่องประดับ handmade แล้วก็ของจุกจิกน่ารักน่ารักจากฝีมือคนไทยให้เลือกช็อปกันด้วย แล้วในงานเนี่ยก็ยังมีมุมต้นไม้น่ารักน่ารักแล้วก็ไม้มงคลให้ได้เลือกช็อปกลับบ้านอีกด้วย และในนิทรรศการ Leave Me Here พักใจไว้ในสวน เขาก็จะมีกิจกรรมต้นไม้แห่งคำอธิษฐาน ให้เราได้ร่วมกันอธิษฐานด้วย โดยความเชื่อพื้นบ้านของชาวไต้หวันเนี่ยเชื่อว่าต้นไม้ใหญ่เป็นสิ่งสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากอายุยืนยาว แล้วก็มีพลังงานธรรมชาติสะสมอยู่ เชื่อกันว่าหากเขียนความปรารถนาลงบนริบบิ้นแล้วผูกไว้กับต้นไม้ เทพเจ้าจะสามารถรับรู้ และช่วยให้ความปรารถนานั้นเป็นจริงได้ แล้วก็โซนสุดท้ายที่บอกเลยว่าน่ารักมาก ใครมาที่ร้านช่วงนี้เนี่ยอย่าพลาดขึ้นมาถ่ายรูปที่มุมเช็คอินกับดอกไม้ยักษ์หวานแหววเหล่านี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญตลอดเดือนกันยายนนี้ ถ้าเข้าร่วมนิทรรศการ Leave Me Here และโพสต์พร้อมติดแฮชแท็กตามนี้ มีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพไทเปด้วย กิจกรรมดีๆแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ อยากให้มากัน มาทานชาหอมๆ ขนมอร่อยๆ พักกายพักใจกันในสวนที่เต็มไปด้วยความสดชื่น แล้วรอลุ้นรางวัลใหญ่กัน